สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ โอ้ วันนี้เราก็มาปลูกมันตามเคยนะคะ FC นี่ วันนี้ฝนตกนะคะ แรงมาก ช่วงเช้าๆ เนาะนี่ วันนี้เห็นหน้าฝนแล้ว ส่วนพ่อน้องก้อยก็กลับไปเอาลำมันที่บ้านนะคะนี่ ขี่รถไปนู่นแนวนู่น ส่วนยายก็ไปเอาลำมันที่นู่นนะคะ FC นี่ มันแม่น้องก้อยก็ฝนตกใส่แล้วมันก็จะเริ่มออกนะคะ FC นี่ เห็นไหมคะ มาตรงนี้มันก็จะลายอยู่ มันกำลังจะออกเนาะ โอ้ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ FC ฝนตกแล้วหญ้าก็ขึ้นเลย นี่ เราดูเหมือนมันตายนะคะ FC นี่ ตายจริงๆ นะคะเนี่ย มันแม่น้องก้อยตายเยอะนะคะ แบบนี้ไม่รู้มันตายหรือว่าไม่ตายไม่รู้เนาะ ตายนะคะเนี่ย มันไม่มีสิทธิ์แล้วแบบนี้น่ะ แซมเยอะมากนะคะ FC ตัวนี้ล่ะ ตายเหมือนกันนะคะ FC เนี่ย นี่ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ FC วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ FC บรรยากาศท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกอีกช่วงบ่ายๆ เที่ยงๆ นะคะเนี่ย ถึงเที่ยงหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ฝนจะตก เนี่ย วันนี้สวนแม่น้องก้อยก็มาปลูกมันแซมมันตามเคยนะคะ FC หญ้าก็ขึ้นเต็ม นี่ ส่วนฝั่งตรงนู้นก็แซมมันนะคะ ตรงนี้ก็ตายนะคะ FC ปลวกขึ้นเต็ม เนี่ย เหมือนมันจะออกหรือมันจะตายเนาะ นี่ เมื่อช่วงนี้เห็ด ฤดูเห็ดออกนะคะ FC แต่ไม่มีเวลาไปหาเห็ด เพราะว่าแซมมันนะคะ FC แม่น้องก้อยไม่มีเวลา โอ้ แซมมันเสร็จเราก็ได้เสียหญ้าเนี่ย หญ้าขึ้นเต็มเลย ตัวนี้ก็ตาย ตายเยอะมากนะคะ FC ส่วนตรงนู้นนะมัน แปลงตรงนู้นเขียวมากนะคะ FC เขาปลูกทันฝน ส่วนแม่น้องก้อยปลูกไม่ทัน มันก็ตาย เราก็จะวางถุง แล้วก็แซมมันนะคะ FC แซมมันก็ดินวันนี้อ่อนมากนะคะ FC ปลูกมัน ตอนนี้ยังไม่แดด ยังไม่ร้อน ทำงานก็ไม่เหนื่อยหรอกนะคะ FC นี่ แม่น้องก้อยก็เตรียมตัวแซมมัน เตรียมถุงย่าม ถุงมือ หมวก กลัวแดด กลัวฝน มาค่ะ เรามาทำงานยามเช้านะคะ FC นี่ เราก็ไปเก็บเอามันใส่ถุงย่าม นี่ค่ะ FC มันที่เราไปตัดเอาจากไร่ อยู่ที่ภูหลังภู ละมันสดนะคะ FC นี่ ตัดยัดใส่กระสอบแบบนี้นะคะ FC มันถึงจะได้เยอะ แล้วเราก็เก็บมันใส่ถุงย่าม แล้วก็เอาไปแซมไปปลูก ส่วนบรรยากาศวันนี้ดีมากนะคะ FC ทำงานไม่เหนื่อยหรอกวันนี้ บรรยากาศดีดี วันนี้น้องก้อยไม่ได้มาด้วยนะคะ FC น้องก้อยอยู่กับยายวันนี้ นี่ ภูเขา บ้านควนบน ภูข้างหน้านี้เขาเรียกว่าภูสารนะคะ FC นี่ ภูสาร ส่วนภูด้านข้างตรงนี้เขาเรียกว่าภูอะไรเนาะ ตรงนี้ ภู ไม่ใช่ภูตักมองนะคะ ตรงหน้าเนี้ยเขาเรียกว่าภูอะไร ภูเทิงหัวนะคะ FC เขาเรียกว่าภูเทิงหัว ตรงนี้ ท้องฟ้าวันนี้สวยนะคะ FC ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ